สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับเป็นอีเวนต์จี้เคลื่อนรางนะครับจี้เคลื่อนรางที่เข้ามาก็เป็นแกนแม่เหล็กหัวมุมเดี๋ยวเราไปดูที่ความสามารถกันก่อนนะครับว่ามันน่าตามหาหรือเปล่านะครับ ความสามารถของจี้เคลื่อนรางชิ้นใหม่นี้ก็คือ เมื่อเราตกพื้นที่หัวมุมนะครับก็จะมีโอกาส 75% เลือกพื้นที่ของฉันหรือพื้นที่ทีม แล้วดึงโอลิมปิกหน้าหลัง 4 ช่องนะครับจากนั้นในตอนนี้นะครับโอกาส 70% ติดตั้งการ์ดท่องเที่ยวโอลิมปิกในพื้นที่พิเศษนะครับการ์ดท่องเที่ยวโอลิมปิกนี้นะครับเราจะสร้างในพื้นที่พิเศษก็คือ พื้นที่พิเศษเนี่ยจะไม่ใช่หัวมุมนะก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่กลางในตรงกลางของแต่ละแผนที่ ในแผนที่โลกจะไม่มีนะครับก็ ที่อย่างแผนที่อารีนาเนี่ยถ้าเราไปตกก็จะเป็น เลือกย้ายในแถวหรือไปยังพื้นที่ของฉันอ่ะจะเป็นแท่งคล้ายๆแบบนั้นนะครับก็ เราเมื่อเราเปิดโอลิมปิกเนี่ยเราก็จะสร้างการท่องเที่ยวโอลิมปิกนะการท่องเที่ยวโอลิมปิกเนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามไปตกเนี่ยน่าจะ ทุกคนนะครับเมื่อทุกคนมาตกเนี่ยไม่ว่าเราหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะ ได้รับ การท่องเที่ยวนะครับไปยังพื้นที่โอลิมปิกนะครับที่จัดอยู่ในปัจจุบันนะครับก็คือ ก็จะวิ่งไปที่โอลิมปิกที่จัดอยู่นะครับ โอเคก็สำหรับที่นี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับ การตามหาก็ไม่น่ายากนะครับเรามาดูที่การตามหานะครับ การตามหานะครับ อันนี้นะครับเราสามารถหาได้จากการรวมแบบนะครับเราสามารถหาได้จากการรวมจี้ขึ้นล่างนะครับ ก็ สะสม8ชิ้นเอามาแลกเป็นแกนแม่เหล็กหัวมุมนะก็เดี๋ยวเราจะไปบอกนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ2ชิ้นเอามาเป็นแลกเป็นตั๋วสุ่มจี้ขึ้นรางสุดฮิตได้ก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วน4ชิ้นเอาแลกเป็นออฟแสงพิเศษได้นะครับแลกได้3ครั้งเท่านั้น ส่วนวิธีการหาเจ้าแกนแม่เหล็กหัวมุมเนี่ย X เนี่ยอันเนี้ยเราสามารถหาได้จากการรวมโดยเข้าไปที่6 9 จุดด้านบนนะครับแล้วก็เลือกอัปเกรดรวมจี้ขึ้นรางมาที่รวมจี้ขึ้นรางนะครับ เราต้องตามหา2ชิ้นนี้นะครับ A กับ A อันนี้นะครับเอามารวมกันเราก็จะมีโอกาสได้ จี้ขึ้นรางพวกนี้นะครับแล้วก็อันนี้ด้วยคือเราจะได้2อย่างเลยเราจะได้อันนี้กับอันนี้นะครับโดยอันเนี้ยเราสามารถหา มันจะเด้งมาที่กล่องจดหมายนะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งคือถ้าเรามีจี้พวกนี้อยู่แล้วนะครับจี้พวกนี้ไม่ว่าจี้ไหนก็ตามเอามาอัปเกรดแล้วรวมให้เป็น S นะครับ ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่สิอันนี้มันเป็น S เฉยๆนะครับ ก็คือต้องเอา2ชิ้นนี้มารวมนะครับก็จะได้พวกนี้ ก็อีเวนต์นี้ก็ยังไม่หมดนะครับ ยังจะมีอีเวนต์เที่ยวรอบโลกมาด้วยนะครับถ้าเรา เที่ยวรอบโลกทุกทวีปสำเร็จเนี่ย เราก็จะได้ 500 เพชรนะครับ ในทุกๆทวีปเราก็จะ ได้รับเป็นลูกบาศก์แรงมาร์กด้วยนะครับ แต่ละทวีปก็มีรางวัลอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาท่องเที่ยวรอบโลกกัน แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นี้เราไปดูที่ประกาศกันดีกว่า ประกาศนะครับ แกงแม่เหล็กหัวมุมนะครับ ก็ รางวัลปีอีเวนต์ก็ 300 เพชรนะครับ อีเวนต์รวมนะครับ ก็ โกยเพชรแผนที่เมิร์ดแรงเหมือนเดิมนะครับ อีเวนต์เที่ยวรอบโลก โปรโมชั่น พิเศษ โปรโมชั่นพิเศษ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อีเวนต์นี้สำหรับผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้ผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่าจี้นี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองหาให้ดูนะครับ เผื่อใครอยากได้จะได้รู้ว่ามันยากหรือง่ายนะครับ เริ่มจากของฟรี คือมีเพชรอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องมีทองด้วยนะครับเนี่ย ถ้าไม่มีทองก็ เท่านั้นนะ เพราะว่ามันต้องรวม แต่ก็เรายังมีโอกาสได้จี้อื่นๆจากการรวมด้วยนะครับ เราจะได้อะไรบ้างไหม รับ 30 เพชร ไปก่อน ของฟรีเราก็มีเยอะไม่ใช่หรอ ไปไหนหมดเนี่ย ของฟรีเรา นี่นะ ก็ขอมาสักหน่อยก็แล้วกัน จะได้ลดต้นทุนในการตามหา หมดแล้วเหรอ มันมีแต่กล่อง A บวก วัตถุดิบในครั้งนี้มันเป็น A นะ ถ้าเปิดได้ S เลยก็ดีนะครับ เราก็จะไม่ต้องรวม รางวัลเปิดลูกบาศก์ ถุงมือ อันนี้บูสแปดนี่ตั้งค่าใหม่นะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันแหลกหรือเปล่านะ <laughs> น่าจะกินทรัพยากรมากเลยล่ะ รอยลบไปนะครับ โอเค เปิดออกมา โอ้ ไม่มีเลย โอเค ไปดูที่ร้านค้ากันดีกว่านะครับ ไอเทมจำกัดยังไม่เปิด แพ็กเกจ มีแพ็กเกจนี้มาขายด้วยนะ ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่า มันเป็นไอเทมจำกัดนะ นอกจากเราจะซื้อมาแล้วเนี่ย เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับเรา อย่างเช่น ซื้อมาแล้วเพื่อนำไปลงแชมเปี้ยนลีก เพื่อหาเพชรอะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่แนะนำอยู่ดีแหละครับ เฮ้ย เหมือนมันลื่นขึ้นอ่ะ เนี่ย ปรับใหม่ลื่นขึ้น แต่ไม่รู้ในโปรแกรมอัดมันจะแสดงผลออกมาเป็นแบบไหนนะ ปุ๊บ ยังไม่ได้ เอ้ย มันต้องมาบ้างสิใช่ไหม โอ้ มันจะเต็มแล้วอ่ะ มันจะเต็มแล้ว เปิดไปครับ ไหนลองมาเปิดใช้เพชรมั่งนะ มันจะมาไหม มาแล้วครับ 1 อันเป็นชิ้นส่วนแม่เหล็กหัวมุม A นะครับ ไม่มาละ เฮ้ย เดี๋ยวที่เก็บเรามัน ก็จะเต็ม โอ้โห B ล้วน ต้องกำจัดที่เก็บสักหน่อย ขาย ขายไป ลกนะ ไม่เอา แค่นี้ก่อน อ้าว แล้วทำไมมันต้องเด้งมาตรงนี้ล่ะ โอเค สุ่มต่อครับ ไม่มา ไม่มานะครับ เอ้ย ทำไมไม่มา โอ้ ยากนะเนี่ยเว้นนี้ มันควรจะออกมาบ้างดิ มันหาเยอะอะ โอ้ อันนี้อีกแล้วนะ โอ้ เอาลัคกี้ก่อน วันนี้ก็มีความยากอยู่นะครับ ก็ผู้เล่นใหม่ก็แนะนำไปก่อน อย่าเพิ่งทำนะครับ จี้นี้ก็เอามาก็คิดว่าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่ามันต้องตกหัวมุมอ่ะเนาะ มาแล้วครับ เป็นแม่เหล็กดึงดูดสุดแกร่ง ตั้งชื่อเนาะ แต่ไม่มีความสามารถนะ มาเราลองมารวมชิ้นแรกของเรากันครับ เนี่ยการรวมอ่ะคือเราต้องอัพ ก่อน เราถึงจะรวมได้ โอ้ มันยากมาก เอ้ย มันลดค่าอัปเกรดจี้ขึ้นราง 50% นี่ มีจี้อะไรที่ยังไม่ได้อัพ เอามาอัพเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะถูกมาก เห็นป่ะ มันลดค่าอัปเกรด ใส่เข้าไปครับ A เยอะมากนะ มาครับ วิธีการรวมนะครับ ก็เอา2ชิ้นมารวมกัน เอาอันนี้ขึ้นก่อนนะครับ รวมกับอันนี้นะครับ เหมือนเร่งอะไรเลยอะเร่งอะไรเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้รับพวกนี้ ด้วยนะครับ ก็ มีอะไรดีมั้ยเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรดีเลย โป๊ะ เพื่ออะไรอ่ะ และเราก็จะได้ไอ้เจ้านั่นในนี้เหรอ มันจะได้มาในนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น แสงแห่งแกงแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ ไปอยู่ตรงไหนต่อ เดี๋ยวนะ อีเวนต์เหรอ ให้หา8อัน คิดว่ายากมากอะอีเวนต์เนี่ย ก็แนะนำให้ผ่านไปก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ถ้าเราเอาจี้ที่มีอยู่แล้วกับแสงเนี่ยว่ามันจะได้ไหม แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับ ผสมนะครับ ผสมเข้าไป มันจะกลายเป็น x บวกไง ไม่ใช่ x นะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ ใช่ไหม แบบนี้ไม่ได้นะครับ หมดหวังนะสำหรับคนที่ต้องการวิธีนี้นะครับ ก็อีเวนต์นี้นะครับ แนะนำให้ผ่านไปก่อนอย่างที่บอกนะครับ แนะนำ ผ่านไปก่อน ต้นทุนก็สักประมาณ 5,000 เพชรน่าจะปิดนะครับ พอมันหาเยอะมากเลยอะโอเคนะ ก็อีเวนต์นี้ก็ขอตัวจบไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ บายครับ